อืม
อืม
แซ่บอยู่ เขาแข็งอยู่ป่ะ อืม อันนี้เป็นยังไงกะเพรา
พี่โจคะ ขอขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ
อืม
หมูหมึกกุ้งหมูกุ้ง
อืมได้ครับ
ขออนุญาตให้พี่โจเป็นคนถ่ายเอง ไหนล่ะพี่โจนี่ไงพี่โจ
อ่าฮะ
อืมรูปหล่อจังเลยเนี่ย
ไม่รู้จักเลย
เป็นอันนี้เป็นหลานของมาร์คจิรพันธ์
ฮะ
โอ
ราศีค่ะลูก้พี่ลูกน้องกัน
ผู้ชายใช่ไหม
ฮะ
ผู้ชายไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นน้าเขา
โอ้โหหล่อตั้งแต่เล็กเลย อื
มาร์คจิรพันธ์ราศี
มชื่ออะไรนะลูก โตขึ้นไปอยู่กับพ่อโจนะ
ครับผม
รูปหล่อ
ไม่
อ๋ออยู่กับอยู่กับพ่อโจเป็นนักร้องไหม
ไปอยู่กับแม่
โตขึ้นไง
อ่ะให้พี่โจ เซลฟี่ให้เลยค่ะ
รูปหล่อมากเลยเนี่ย ดังคมคิ้ว ขนตรงขนตาเหมือนพ่อโจสมัยเป็นเด็กเลยเนี่ย
ไม่จะอยู่กับแม่
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
โจขันจอนโจขันจอน
แม่ไปกับ
พี่โจรู้จักอยู่น้องมาร์คจิรพันธ์ราศีอ่ะ
นะน้องชายนี่แหละ
อ๋อนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันสวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับเอ
เออ้
ยรูปหล่อเลย
ขอบคุณค่ะระวังครับ
อืม
อืม
โอ้ย
หิวเข่า
มื้อนี้อยู่บ้านไผ่ เอ้า
อ่า
แต่ว่าหนุ่มโจเราเคยบอกให้ฟังแต่ใดเท่าใดแล้วว่า แต่กี้มาอยู่นี่
อ๋อพบรักกับสาวนุชอยู่นี่ละ
เอ้าบ่ บ่อนผู้อื่นบ่
อยู่บ้านไผ่นี่ละโอ้ยเขาบอกเนาะ
เจ้ โอ้ความเก่าความหลังครับตั้งแต่เริ่มต้นอายุประมาณสิบจักปีสิบแปดปีบ่
อืม
หรือสิบ
ที่แปลกเลยอ่ะน้องสาวนุชอยู่มสามอ่ะ
สิบห้าสิบห้าปี
อ่า
อืม เบ้ย
มันโดดนี่เดเดโดเรื่องนี่
เออ
อ่ามาเดี๋ยวรู้จักบ่บ่บ่ มาพ่อกันอยู่ไสแบบใดอายุเท่าไหร่อะไรยังไง
บ่ ได้ยินข่าวแต่ว่ามาอยู่บ้านไผ่นำอาจารย์สนชัยแต่เป็นเด็กน้อย ได้ยินรู้จักส่ำนั้น
อืม อืม
อืม
เมนูหยังน่ะ
หมึกต้มตะไคร้แซ่บเด้อสดร้อนร้อน
หืม
หมึกต้มตะไคร้สดร้อนร้อน
เมนูแบบบ่เคยกินจักเทื่อว่ะ
โอ้
แต่ละเมนูดิ
เออแบบเดียวป่ะ
เอ้าสดร้อนร้อนหยังวะ
สดไหมเด้อเอาช้อนจะใช้ช้อนกลางนี่แหละ
เออ
อืมสมุนไพรบ่
แม่นสมุนไพร
บ่เคยกินจักเทื่อ พบรักเป็นนักจัดรายการ
เป็นดีเจวันเถาะสมัยแต่กี้
เออ
เออ
มารับโทรศัพท์ซอยอาจารย์สนชัยสมบูรณ์ปูเฮานี่แหล้ว
โอ้ ผู้นั้นโทรมาขอเพลงผู้นี้โทรมาขอเพลง
โอ้กะนุนี่แหละถามอีนุที่เด้ นุน้ำอยู่หกเนี่ย
หนูเสียงวีหกนี่
เออตะกี้รายการวิทยุรายการรายการวิทยุชุมชนบ่ทันได้มาเด้
อืม
มันจะมีคลื่นใหญ่คลื่นใหญ่ๆก็คือ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตะกี้ เอ เอ็ม กระจัดกวสหาบ้านไผ่
เนี่ย
เออมันดังขึ้นดังในฟังเบิดในโซนนี้ เนี่ยในโซนบ้านไผ่เนี่ย บ้านไผ่เมืองพ้นชนบทเนี่ย มันดังไกล อ่าตะกี้โซเชียลบ่ได้มีมีแค่วิทยุ แล้ววิทยุชุมชนยังยังยังไม่ได้เข้าถึงด้วยยังบ่ทันได้มา หนุ่มโจเลยมาอยู่นำปู่
รัศมี รัศมีห้าสิบกิโล
อ่า
เอฟ เอ็ม ตะกี้
แม่น
อันนี้วิทยุชุมชนเขาสิบ่เกินห้าสิบ
บัดนี้ อาจารย์สนใจถือว่าดังเนี่ย
อ่า
เป็นคนดังจัดวิทยุเป็นดีเจดังในแถวโซนนี้ โซนของคนนะครับ เอฟ เอ็ม ของสถาบันไทยแล้ว เอ เอ็ม อยู่มอกมอกก่อขอนแก่น อ่าไอ้ไปจัดน้ำอาจารย์ พ่อมาเห็นบ่
อืม
พ่อมา อ่าน้องนุชนี่ถือว่าเป็นแฟนคลับนุมื้อนี้แม่นบ่เนี่ยน้องนุน้ำอยู่หกเนี่ย เป็น เอฟ ซี อาจารย์บ่ชื่อนะ
โอ้
ฟังวิทยุ อาสนชื่อชื่ออาสน อาสนชัย เราเป็นคนดังโซนนี้
แต่ว่าบอสโจนี่มาสามารถฝึกงาน
บอสโจนี่มา
แต่มารับโทรศัพท์บ่ตัว
เริ่ม
แรกๆ
หัดเป็นนักจัดรายการเป็นดีเจก่อน
อืม
อืมดีเจ ถือแผ่นซีดีไหมหอบกระตาแผ่นซีดี
เออ
สมัยตะกี้เป็นซีดีไหม
นะ แมนหอบแผ่นซีดีให้อาจารย์
ซีดีเนี่ย
แล้วก็เว้าหัดรับโทรศัพท์ยังไม่พูดว่าจะพูดยังไม่เก่ง อ่า เวลาอาจารย์เบาสิโทรศัพท์มันดังเบิดมือเลย
อืมอืม
ดังทุกชั่วโมงอ่ะชั่วโมงเราจัดประมาณมือหนึ่งสามโมงสามชั่วโมงนี่ดังมาตลอดดังยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ เขาก็รับหลังไม่ไหม มันมีช่วงหนึ่งเปิดหน้าไม่ยังสิ แล้วมีช่วงไอ้อาจารย์เวลาอาจารย์บอกสิสวัสดีครับขอเพียงเนาะครับ ครับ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 
อืม
รายการรายการ อาจารย์สอนอีสานนี่สวัสดีครับรายการสอนอีสานครับอ่าขอเพลงยังครับ ครับเราก็จดซื้อไว้จดซื้อไว้จดซื้อไว้จากผู้นั้นบ้านนั้นบ้านนี้อำเภอบ้านไผ่จากสาวนุชบ้านดงจากหยังสิ
เออเบ้ย
อืม
<laughs> สาวหนุ่มบ้านดงที่
มีสาวมี
อืม
จำได้นะ
มีมีมีสาวอื่นอีกบ่
บ่บ่ไม่สนใจปานนั้น
เนอะ
ทำหน้าที่ของเป็นเด็กน้อยอยู่
เจ
มาถ้าไม่ได้มีความรักปานนั้นดอก
เออ
อืม
ซ้อนุชนี่ก็เป็น เอฟ ซี บันเถอะ เอฟซี
นุ่มโจว่ามัน
เอฟซีมันเตี้ยฝุ่นเหรอที่
เอฟซี อาจารย์สนใจบนเถอะซ้อนุชนี่
ถูกกับนุน้องนุนี่แหละ
เออ จังเลยบอกกับนุ่มโจมันเถอะ
เราต้องทับหากัน แม่ง
อืม
โทรขอรายการยังเถี่ย
อืม
ขอเพลงอาจารย์เราเปิดเพลงหมอลำ
อืม
อืม เดี๋ยวสมัยนั้นเนี่ย อาจารย์เราแต่งเพลงให้หมอลำคณะรัตนศิลป์นาฏศิลป์ดังเนี่ยล่ำเกียน ไทยบันดง เพิ่นมักฟังเพลงมักหมอลำตอนนั้นเราเราแต่งให้ทุกวงล่ะแต่ว่าเน้นรัตนศิลป์ตอนนั้นเพราะอาจารย์เราไปเป็นโฆษกอยู่รัตนศิลป์
อืมอืมอืม
อืม ทุกขอเพลงก็รู้จักเพิ่นนั่นเพิ่นเลยมาเจอหนุ่มน้อยเด้
อืม
มาใหม่ๆเจอหนุ่มน้อยอยู่บ้านพักอาจารย์สถานีวิทยุอยู่ในเมืองขอนแก่นอ่าหมู่บ้านสมหวังในบ้านไผ่
มากินมาอยู่อยู่นี่แหละเตี้ยแต่กี้
เพิ่นเลยมาพ้อเรา
อ๋อ
อืมเพิ่นก็สิปิ๊งเรานั่นล่ะเว้าซื่อซะไป
มาแม่
เราอยู่ซื่อเดะเราบ่ทันได้ว่าหยังเดะ
อ่ะ
อืม
บ่อนเจ้าของปิ้งบ่
จริงเฮา
หือ
สอนหนูแล้วผู้ดีดิ
บ่บ่มสามบ่ได้ผู้ดีดอกแต่งตัวบ่ได้ได้เป็น
อืม แม่นบ่
เออหน้าคือเลือดอยู่
อืม
ดังแม่ๆ
อย่าให้ฮอดสอนนุชเลยเรื่องนี้คลิปนี้บ่ต้องบ่ต้องปล่อยโดนเด้อรีบดูก่อนโดนลบว่าซั่น
เออ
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 ดังแม่ๆดำๆ
เอ
แต่หนุ่มโจบ่ได้มีความรักว่าหยังคือยังเป็นเด็กน้อยอยู่คือตั้งใจใฝ่หาคือไปพ่อกับแม่ไปฝากไว้นำอาจารย์แล้วเราไปเรียนรู้เรียนรู้การร้องเพลงเรียนรู้อยู่กับอาจารย์เรียนรู้
อ
อืม
ชีวิต
อ๋อสดเนาะคันว่าบ้านไผ่นี่ซอยใดตัวบ่ได้เลยมันเถอะเด้อ
บายหาบอกเนาะอยู่นี่ว่าแม่นน้อยปีเนาะ
ลึงคักกว่าบ้านแพง อืมขี่มอไซค์หาเบิ่งหมอลำพุ่นละจี้ตะเกียเป็นวัยรุ่นเป็นจั่งน้อยเนาะ
ให้ว่าไปเรียนไปกับน้องนุบอสนุนามวิหก
อ่า
ไปรับไปส่งกันไหมอ้ายมาตานะแกก็ไปรับ
อืม
เฮามาเร็วก่อนก็ไปรับน้อง
เออ
เรียนเทคโนภาคนำกัน
อืม
เฮาเรียนช่างแต่ว่านุนี่เรียนสายสายผู้หญิงสายบัญชี
เออ
นุนี่เก่งเดะบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าแกเป็นคนอ่านหนังสือน้องนุดีใจกับน้องจนมาถึงทุกวันนี้แต่ก่อนหน้านี้แกก็เก่งอยู่แล้วแต่ก่อนแกขายนั่นขายนี่ขายสินค้าออนไลน์มันถ้าเป็นสมัยนี้คือสินค้าออนไลน์แต่ก่อนนี้สินค้า upline downline ไหม
อืม
อ๋อ
อ่า
ไอ้
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรน้ำดื่มผลไม้อินทราใช่สายงาน
เขาเอิ้นว่า
สายเซลสายเซล
ขายขายตรง
อืม
ที่มีหลักสูตรสอนอยู่ในจุฬาพุ่นเด้หลักสูตรเนี้ยการขายตรง
อืม
แกต้องจัดรายการพร้อมขยุนำอาจารย์นี่แต่กี้หนูสิเป็นอิหยังก็จากเด็กน้อยซื่อนี่แม่เด็กน้อยเป็น เอฟ ซี อาจารย์ เอฟ ซี ฟังวิทยุแล้วก็มาก็ยังโทรขอเพลงกับหนุหนุกับนุชนี่ยังแซวกันอันนั้นนี่กันไหม
อืม
ว่าว่าเพิ่นเรียนเรียนกรมภาษาบรรไพนำกันมั้งเรียนขอกหาบรรไพอืม
หลายคนล่ะที่บ่รู้ครับว่าหนุ่มโจเคยมาอยู่นี่ แบบใดครับ
โอ้ยอยู่บ้านไผ่บ่แม่นน้อยปีเนาะ นี่ล่ะเฮ้ย เพิ่นก็สิปิ๊งเรานั่นล่ะแต่เราก็ เมื่อเราเป็น
ปิ้งเลยมันเถาะ
บ่ทันได้ ฮะ
ปิ้งเลยมันเถาะ
เอ้า เฮ้ยเราหนุ่มน้อยเนาะ
อ่า
หนุ่มน้อยกำลัง นั่นเนาะ นั่งใส่ชุดนักเรียนหมดเด้
อืม เออ
เดินโรงเรียนมาแซวผู้บ่าว
เจ้าไอ้เจ้านุ่มโจน่ะ เราเซี่ยวเป็นอยู่ติวะ
เพิ่นมานำหมู่
อืม โห อันไทเฮาบ้านเฮาสิว่าพ่อหมู่ล่ะ
อ่า
เออพ่อหมู่ ยังกล้าแซว
เพิ่นมานำหมู่ มามาหาอาจารย์นั่นล่ะแต่ว่าที่แท้สิมาหาน้องโจนี่ล่ะ
อืม เขินบ่ล่ะมาฮอดที่หลัง
เฮ้ย ตอนมาเจอกันตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ ตอนแรกใช่ไหมล่ะเราก็ไม่คิดอะไร อืม
อืม ประวัติบ่ธรรมดาตัวนี่
ไม่
อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังซื่อดอกครับพี่น้องครับความเก่าความหลังดอก มันย้อนไปประมาณ ยี่สิบ ห้าปีแล้ว
คือบ่เคยพ้อเที่ยแต่เกิดมาว่าเมนูอันนี้บ่เคยสั่งกินจักเที่ยบ่เคยเห็น ต้มตะไคร้อิหยังก็
ไข่บ่ครับ
ฮะ
มีแต่อยู่ทะเล
บ่
หมึกไข่ต้มตะไคร้มันแซ่บเลย
บ่เคยกิน
หือ
บ่เคยได้ยินชื่อ
อิหยัง มันเกี่ยวกับบ่เคยเห็นเนาะ
อยากใส่ช้อนกลางครับ
อืม
อืม กินโลดมันบ่กินนำกับบิ๊กซิบดอกสองสามคนหนึ่งซดโลด
อืม
บ้านบ้านเรา
โอ้ย สิบสองนาทีแล้วเว้ยเว้าเรื่องซ้อนุชเนี่ยโอ
ว้าย้ เนี่ย บ่ให้จบเด้เอาพอเท่านั้นแหละกินข้าวก่อน
เอาเอาส่ำนี้ล่ะกินข้าวกัน
มาอ่านตอนหน้าสอง
อืม
มื้อหน้าเดี๋ยวฟัง
มื้อหน้าพี่น้องอยากรู้เรื่องใดคอมเมนต์กันเข้ามาในคลิปนี้ครับพี่น้องครับอืมวันนี้ที่กินข้าวแล้วก็สิไปงานต่อครับมื้อนี้อยู่อำเภอแก่งคอย จังหวัดชัยภูมิครับ อย่าลืม มื้อนี้มีกลุ่มบ่มื้อนี้
บ่นี่สิบหก
รอวันที่ยี่สิบหก
เอาเอามันสิบหกก่อน
เออ
บวงสรวง
สิบหกวันบวงสรวง นะครับภาพยนตร์ ชินโบแดงของบอสโจ นะครับค่ายออด อ๋อฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ